สวัสดีครับ มาศิลป์ฟาร์มครับ มื่อนี้จะแนะนำครับ งัว โตสุดโปรดอยู่ในคอกครับ เป็น งัวบราห์มันเลือดร้อยครับ งัวเท่า นะครับ เป็นสายมาจาก เอส อาร์ ครับ แม่เป็นสาย พี ซี พ่อเป็นพ่อ เอส อาร์ ครับ ตัวนี้อายุยี่สิบสี่เดือนครับ ตัวนี้ ท้องแล้วครับ ท้องโนสายมูลโนครับ ของ เอส อาร์ ฟาร์ม ท้องจะ เข้าสองเดือนสิ้นเดือนนี้ครับ ตัวนี้ที่แนวว่าเป็นตัวโปรดผมมักเนื้อหนังมันครับ เนื้อหนัง เนื้อหนังดีนะครับ งัวเท่าตัวนี้เนื้อหนังมันหลายโครงสร้างใหญ่ครับ ซึ่งงัวอายุยี่สิบสองเดือนกับ ยี่สิบสี่เดือนกับตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับ
โอ้เชื่องมากเลยเนาะ
ครับ
เชื่องนิ่งมากเลยนะครับ อันนี้รหัสจากนอกครับนี่
SR ศูนย์แปดเจ็ด ครับ
SR ศูนย์แปดเจ็ด ครับ จากสุพิศราฟาร์ม
แมนครับ
โอ้ครับ เป็นเลือดร้อยเลย
เดือนลอยครับ
ครับ ผสมเรียบร้อยแล้ว
ผสมเลยครับ
แต่ว่าผ่านผ่านยังกำลัง
ได้จะเข้าสองเดือนครับสิ้นเดือนนี้สองเดือน
เดี๋ยวเข้าสู่ บ่น่ามีปัญหาเนาะ
ครับเหลือรอตรวจท้อง
อ่าติดตาม เอาเป็นหยังมาสินจังจังสิมักงัวเท่า
อ่าผม
เนื้อหนังบ่
ผมมาตัวนี้เนื้อหนังแล้วก็ถามว่างัวสีเนี่ยใส่งัวแดงกับออกแดง
อ๋อรู้ก็ก็คือพ่อพันธุ์แดง
พอพันธุ์แดงออกแดงครับ
อืมแต่แต่ว่าโครงสร้างมันสุดยอดเลยเนาะ
สีกับ โค้งสางไง
ยาวเนาะ
เง่าครับ
ตัวยาว
สีกระต่ายหมอไหมครับ
อื
งัวสีกระต่ายหมอ
ม
งัวสีกระต่ายหมอกันใส่สีแดงก็ออกแดง
อื
ตัวนี้
ม ถ้าพ่อพันธุ์แดงจังได๋ก็แดง
จึงได้กระแดงครับ
อาจารย์ครับ
ครับได้ทั้งสองสี
อ่ะเดี๋ยวเอ่อจูงให้พี่น้องเบิ่งอีกสักรอบหนึ่งครับ
ครับ
สักรอบๆแน่ครับ
ยากบ่ล่ะ
อ่า เบิ่งบั้นท้ายนะเขานิ่งมากเลยครับ
มาลูกมา
เขานิ่ง ถ้า งัวมาจาก เอส อาร์ Farm เนี่ย รับประกันเลยครับว่าเป็นวัวที่นิ่งมากครับเนี่ยครับ โอ้ สองปีเนาะ
ครับ
สวยมากครับดูขาครับ แข้งขา
ผมมากระทู้ขา
ยังยังอีกยังอีกไกลอยู่เลยนี่ยังไปอีกเลยนี่หนังกำลังย่นย่นอยู่
อีกไกลครับอีกไกล ผมมาแข้งขาไงมันไงดีนะครับ
ครับ อ่า ติดตามติดตาม ครับ อีกหนึ่งบทบาทของมาศิลป์ฟาร์ม <laughs> นอกจากปลูกหญ้าแล้วก็คือ สิ่งที่เพิ่นมักก็คือ
งัวครับ
อ่า มีงัวนะครับผม อ่ะ โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับ